สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับทุกคนด้วยนะคะ วันนี้เนี่ยพี่แป้งมีธุรกิจใหม่ เป็นธุรกิจของร้านอาหาร แต่ไม่ได้เปิดให้คนกินนะ เราจะมาเปิดให้กับซอมบี้ได้กินกันค่ะวู้ฮู้ ซึ่งในครั้งนี้เราได้รังสรรค์แล้วก็เปิดร้านอาหารแบบที่หลอนสุดๆ มาดูเมนูอาหารของเราดีกว่าว่าวัตถุดิบเนี่ยมีอะไรกันบ้าง โอ้โห อันดับแรกนะคะ เป็นเครื่องเคียงสำหรับพวกน้ำปั่น รู้สึกว่าพวกซอมบี้เนี่ยจะคัดเลือกนะคะ พวกเนื้อมนุษย์ แล้วก็ตับไตไส้พุงต่างๆ เอามาทำอาหารด้วย นี่ก็จะมีทั้งหนอนที่ได้มาจากศพ แล้วก็มีซุปเปอร์ตีนไก่ได้มาจากร้านป้าแช่ม แถวหน้าบ้านที่แบบว่าขายส้มตำมานะ ส่วนนี่ก็เป็นหูของนายตำรวจ จมูกของสาวนางแบบ นี่ยังรวมความหลอนไม่พอนะคะ ดูลูกตาตรงนี้สิทุกคน นี่มันเป็นลูกตาหลากสี นี่ไม่ใช่เยลลี่ลูกตานะ แต่เป็นลูกตาของคนจริงๆค่ะ บวกกับวัตถุดิบที่เราเอามาเนี่ยต้องเป็นแบบพรีเมียมเท่านั้น เพราะว่าในตู้นี้เราได้เลือกวัตถุดิบอาหารทะเลที่มีพิษร้ายแรง หากเกิดว่าพวกซอมบี้เนี่ยกินเข้าไปแล้วแล้วก็รับรองเลยว่า ทั้งปลาปิรันย่าและปลาหมึกจะทำการกัดนะคะ แล้วก็ม้วนไส้พวกซอมบี้ออกมา เอาล่ะ นี่ก็เป็นการโชว์ร้านเพียงแค่นิดหน่อยเท่านั้น เมนูอาหารจะเป็นยังไงต่อไป เดี๋ยวเราไปติดตามชมในเกมกันเลยดีกว่าค่ะ ไปเลย เอาละจ้า เร่เข้ามาเร่เข้ามา ร้านอาหารซอมบี้เปิดแล้ว โอ้โหลูกค้าของเราเพียบเลย เอ้หวัดดีครับ ผมอยากได้น้ำปั่นที่เต็มไปด้วยเชื้อโรค แล้วก็เพิ่มความหวานสีฟ้า ทัดด้วยซุปเปอร์ตีนไก่นะครับ จัดไปเลยครับคุณลูกค้า มา เขาบอกว่าอยากได้น้ำเชื้อโรคก็คือน้ำสีเขียว ใส่กับนี่น้ำสีฟ้า ตกแต่งด้วยซุปเปอร์ตีนไก่ นี่เลยครับคุณลูกค้า โอ้โห สุดแซ่บ กินแล้วมีพลังจริงๆ เฮ้ยดูลูกค้าคนต่อไปสิไส้เดี๋ยวทะลักออกมาเลย โอ้โห อยากกินอะไรที่มันแบบอิ่มๆหน่อยอะครับคุณพ่อขา โอ้โหได้เลยครับคุณลูกค้า โอ้ยเมื่อวานเนี่ยไปงานศพมาพอดีเลย เราเนี่ยได้ตัดนิ้วคนมานะคะ ทำการเตรียมนี่ที่สำหรับวางเฟรนช์ฟรายไว้ ทอดเสร็จเรียบร้อยเอาใส่และใส่ด้วย ซอสมะเขือเทศ เอาละเอาเงย อะไรเนี่ยทำช้าจริงๆเลย ดูสิแต่ละคนเนี่ยต่อแถวจะมากินอาหารจากร้านฉันอีก เราต้องคิดเมนูใหม่ๆแล้วค่ะเพื่อนๆ พรุ่งนี้เช้าฉันจะทำเมนูใหม่ที่มีชื่อว่าปลาปิรันย่าทอดกรอบ เอ้ย สวยแล้วไง นี่ถึงเวลาตายของฉันแล้วเหรอเนี่ย เราจัดการตักปลาปิรันย่ามาก่อน ปลาปิรันย่าที่ดีเนี่ย เราจะต้องทำแบบสดๆ แล้วก็ทุบกันแบบสดๆเลย อ๋อสวัสดีครับคุณลูกค้า คือว่าฉันอยากได้หนอนนะคะหนอนปั่นใส่โอริโอด้วยนะคะ งั้นก็จัดไปครับผม หนอนปั่นใส่โอริโอโอ๊ยมาอีกแล้วแมลงสาบนี่มันมาเยอะจริงๆเลยรู้สึกว่าจะต้องใช้น้ำ นี่คือน้ำตาของมัมมี่ และจากนั้นเราจะใส่นี่นะครับและก็ใส่หนอนโอเค วู้ฮู้ โอ้ยมาเยอะจริงๆเลยพวกแมลงสาบนี่ร้านเราก็สะอาดอยู่นะเนี่ยเอาล่ะเมื่อได้ปลาปิรันย่ามาเรียบร้อยแล้วจัดการใส่กระทะไปเลยเปล่าอะไรครับผม เอาเมนูปลาเบรันย่าเอาแบบไม่มีก้างนะจ๊ะหนู ทำการพลิกปลาปิรันย่าของเราก่อนเสร็จเรียบร้อยแล้วเราจะเตรียมจานนะคะ จากนั้นเอาความเค็มของซุปเปอร์ตีนไก่โรยลงไปเล็กๆเรียบร้อยแล้วเสร็จแล้วครับปลาปิรันย่าทอดกรอบ ว้าวเมนูนี้เดียนชอบนะยำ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 น่ารักจริงๆเลย เฮ้ยดูพี่คนนี้สิใส่ดินไหลออกมาเลยนะเนี่ย เมนูเด็ดๆของร้านนี้มีอะไรบ้างเหรอฮะโอ้ยมีปลาปิรันย่าเลยค่ะเฮีย เดี๋ยวจะตักให้ดูกันสดๆเลยปลาปิรันย่าของเราเนี่ย มันตาย พอแล้วมันตายแล้วอ๋อเพื่อให้แน่ใจนะครับผม ใส่ลงไปโอ้ยนี่ยังมีเมนูอีกเยอะมากๆเลยนะคะเนี่ยที่เรายังไม่ได้ทำปึ๊บ สามารถพลิกนะคะให้ความกรอบของมันเนี่ยเป็นแบบกรอบนอกนุ่มในได้เรียบร้อยแล้วปึ๊บรีบเอาจานมาใส่ก่อน ปั๊บเสร็จแล้วครับผมตัวนี้แบบไม่เลาะมันด้วยนะครับ ชอบชอบชอบมันกรุบกรุบเหนียวเหนียวอร่อยจงจง เมื่อกี้เนี่ยขายของฝั่งนี้ซะเพลินเลยทุกคนเราทำแต่น้ำนะคะแล้วก็ของสดแต่ลืมไปว่าเราได้กักตุนพวกเนื้อสดๆมาด้วยนี่นาฉันเนี่ยสั่งมาจากร้านชำแหละศพเลยนะเนี่ยฝั่งนี้เนี่ยก็จะเป็นเนื้อแบบทีโบนเป็นเนื้อมนุษย์ส่วนหน้าแข้งแล้วก็ฝั่งนี้จะเป็นสมองอุ้ยสมองเหมือนจริงมากเลยอะทุกคน ดูสิมันมีลายมีตะปุ่มตะป่ำด้วยสงสัยจะตายมานานแล้วยังไม่พอ เฮ้ยโอ้ย กำลังจะปิดเลยเรายกสมองขึ้นมาแล้วมือฉันสิเลอะโอ้อ๋อฉันเป็นซอมบี้แล้วล่ะ ไม่เป็นไรไม่ต้องกลัวก็ได้ต่อไปนะคะก็จะเป็นหัวใจแล้วก็อันนี้คืออะไรอะตับเหรออุ้ย เหมือนจริงสุดๆไปเลยวันนี้นะคะเราเนี่ยจะเริ่มเปิดร้านแล้วก็ทำเป็นแฮมเบอร์เกอร์กันบ้างวัตถุดิบของเรามีตั้งเยอะตั้งแยะไม่รู้ลูกค้าจะชอบหรือเปล่า สวัสดีครับคุณตำรวจโอ้โหมาเป็นรอบที่2แล้วนะครับเนี่ยติดใจนะติดใจ อยากได้เบอร์เกอร์หัวสมองได้ไหมจัดไปครับไม่ค่อยมีคนสั่งเลยนะเนี่ยเบอร์เกอร์หัวสมองนะคะเราจะใช้สมองของมนุษย์แบบสดๆใส่ลงมาบดแบบนี้อุ้ยและจากนั้นทำการอุ่นขนมปังให้พร้อมหยิบจานมาด้วยเฮ้ยเริ่มสุกแล้วเริ่มสุกแล้วกลับก่อนปั๊บ มีความกรอบๆเกรียมๆแบบนี้สิพวกซอมบี้เด็ดชอบกันมากเลยตักขึ้นมาปั๊บใส่ซอสอะไรบ้างครับเอาต้องสองซอสเลยอ่ะโอ้ได้เลยครับคุณตำรวจปั๊บเสร็จแล้วก็จัดการเสิร์ฟปั๊มปั๊มโอ้ยโอ้ยโอ้ยอร่อยอร่อยงำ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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนี่มีลูกค้าเป็นคุณหมอโรคจิตด้วย ฉันได้ยินเกียรติศัพท์ของนายมานานแล้วนะอยากจะลองชิมร้านอาหารของนายดูสักครั้งหนึ่งนะชิมอาหารใช่ครับอย่าชิมร้านผมร้านผมนี่มันเป็นไม้นะครับคุณมาเดี๋ยวเราทำให้คนนี้ก่อนดีกว่าเขาต้องการเป็นหัวใจปั่นนะคะ หัวใจปั่น หอมๆเลยครับ จริงๆนี่อยากจะใส่พวกแบบว่าวัตถุดิบต่างๆนะไม่ว่าจะเป็นเครื่องปรุงอะไรอย่างนี้เนาะเฮ้ยอย่าลืมกลับหัวใจด้วยปั๊บ โอ้ยของคุณหมอโรคจิตนี่เราต้องรีบทำให้เลยเพราะว่าเขาเนี่ยเป็นลูกค้าแบบ VIP ของเรา จุ๊บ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  เอาอยู่นี่ อย่าลีลาได้ไหมเอามือค้างเลยโอ้เอา what เอาล่ะมาดูที่เมนูสุดท้ายของ part นี้กันเลยดีกว่านะคะแป้งเนี่ยได้คิดค้นเมนูน้ำดื่มอันใหม่เรามีแก้วตั้งหลายแบบแน่ครั้งนี้จะเป็นสูตรแบบโบราณแม่ฉันเนี่ยบอกว่าถ้าอยากให้ลูกค้าติดใจเนี่ยเราต้องมีการกลั่นเอาวัตถุดิบให้มันแบบว่าอร่อยที่สุดสวัสดีครับเจ๊ อยากได้จมูกปั่นนะคะใส่น้ำเหลืองแล้วก็ใส่ต่างๆในจมูกด้วยนะคะจัดไป จมูกปั่นนี่เป็นจมูกของแอร์โฮสเตสนะครับผมจากนั้นทำการกวน อันนี้จะทำให้ขี้มูกด้านในเนี่ยมันเหลวออกมาครับโอ้ชอบชอบมาก จากนั้นเราใส่น้ำแข็งนะคะปึ๊บน้ำเหลืองอันนี้เป็นน้ำเหลืองของกัปตันแล้วก็ใส่เลือดลงไปด้วยเลือดสดๆร้อนๆเอาล่ะตกแต่งด้วยจมูกอีกทีเชิญครับคุณลูกค้า โอ้ยโอ้ยอร่อยขนาดนี้น่าจะสั่งแกร็บฟู้ดอีกเลยโอ้ยมาแล้วอาม่าว่าไงอาม่าอยากกินไส้เดืองไส้เดืองใส่เชื้อโรคถึง3ชนิดจัดไปไส้เดือนเอาไส้เดือนมาตำครับครับ กวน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  นี่ใส่เชื้อโรคจากแมลงสาบไปด้วยโอ้ยกวนเรียบร้อยแล้วจากนั้นนี่เลยเฮ้ยลืมใส่น้ำแข็งอ่ะ <laughs> ยังดีนะที่เรายังใส่เติมได้ปั๊บเสร็จแล้วเอาไส้เดือนตกใส่อีกทีนึงเอาโอ้ยไม่ได้โอ้โห ไม่ได้น้ำแข็งต้องใส่อันที่2เก๋อ้อยไม่เข้าใจเลยนะอะไรกันเนี่ยฮะ มาดูที่คนต่อไปค่ะอยากกินปลาอย่างนั้นเหรอร้านเราไม่ขายปลาเราไม่ขายนี่ออกไปออกไปเราต้องสั่งแต่น้ำตอนนี้ปลาไม่มีปลาขาดตลาด คุณพ่อค้าครับมันมีแมงมุมครับแมงมุมอสรพิษเดี๋ยวฉันจัดการเอง <laughs> มีหมาอยู่อย่างนี้แล้ว ไอ้ ไม่โดนแมงมุมรถโดนแมลงสาบ นี่ เรียบร้อยแล้วเสิร์ฟจานเปล่าให้กับคุณลูกค้าอ้าวเชิญครับผมนี่คือปลาทิพย์ครับโอ้ยปลาทิพย์ไม่กินนะอยากกินปลาปิรันย่า ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับการเปิดร้านอาหารซอมบี้ของเราบอกเลยนะว่ามันยังมีเมนูอีกเพียบเลยและวัตถุดิบของเราเนี่ยก็สามารถทำอะไรได้อีกเยอะนะคะอย่างเช่นเจ้านี่ดูสิมีแฮมด้วยที่เรายังไม่ได้ทำนี่เป็นแฮมแล้วก็ชีสขึ้นราด้วยนะบวกกับเพื่อนๆยังไม่ได้เห็นสิ่งนี้นี่ก็คือวัตถุดิบหลักของเรา เฮ้ยโอ้โห เป็นเจ้าหนูติดเชื้อที่มาจากห้องแลบเลยนะคะเนี่ยถ้าใครนะคะชอบเกมนี้และอยากจะดูอีกเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์คลิปนี้กันเยอะๆนะคะที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆสำหรับวันนี้พี่แป้งและพวกสัตว์ประหลาดต้องขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้า bye bye นี่อย่าบอกนะว่าจะไม่เสิร์ฟฉันนะ ไม่เสิร์ฟอยู่แล้วเอาปลาหมึกไปกินก่อนไม่ได้วู้ฮู้ โอ้ยฉันจะฟ้องฉันจะฟ้อง
เฮ้ยทุกคนถอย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 
ว้าย พี่ไม้ลากมันไปก่อนโอ้โหโอ้โหเห็นอย่างชัดเจนเห็นอย่างชัดเจน
ฉันลากอยู่
กลับมาไอทีวีเจ็ดสี
ฉันลากอยู่
แล้วตู้เซฟเปิดหรือยังพี่กิตเอาเปิดแล้วนี่